เซนต์หลุยส์เปิดตัวศูนย์ระบบทางเดินอาหารและทางเดินปัสสาวะยกระดับเป็นศูนย์ส่องกล้องครบวงจรด้วย AI ชูจุดเด่นประสบการณ์ไร้รอยต่อ พร้อมเปิดตัวศูนย์โรคไตภายใต้ความร่วมมือกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปัจจุบันอุบัติการณ์ของโรคระบบทางเดินอาหารและระบบทางเดินปัสสาวะในประเทศไทย พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดทางโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ได้ประกาศเปิดตัวศูนย์ระบบทางเดินอาหารและตับ และศูนย์ทางเดินปัสสาวะโฉมใหม่ ให้สอดรับกับการออกแบบสุขภาพชีวิตที่ยืนยาว ชูจุดเด่นนวัตกรรมการส่องกล้องผสานเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ บนพื้นที่บริการขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อประสบการณ์ที่ไร้รอยต่อค่ะ
เนื่องจากว่าต้องต้องปูพื้นฐานของ ปัญหาเรื่องสุขภาพของเราก่อนนะครับ เรามองว่ามะเร็งเป็นปัญหาของสุขภาพของคนไทยนะครับ หนึ่งในห้าของมะเร็งเนี่ยของตรงนี้เนี่ย อันดับสามก็คงเป็นเรื่องของมะเร็งลำไส้ นะครับ แล้วก็ ลำดับสี่ลำดับห้าลำดับสี่เนี่ยคงเป็นมะเร็งในส่วนของถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นทางเดินปัสสาวะ นะครับส่วนมะเร็งอื่นๆเนี่ยนะครับเราก็มีบริการค่อนข้างดีอยู่แล้วในระดับหนึ่งแต่ในส่วนสองส่วนเนี่ยเป็นมะเร็งซึ่งสามารถ ป้องกันนะเออ ไม่ใช่ป้องกันสิ early detection นะฮะเราสามารถคัดกรองเพราะเราพบว่าถ้าเราสามารถพบก่อนนะครับเราผลการรักษาก็จะดีมากนะครับ ในส่วนของศูนย์ที่มันเกิดขึ้นมาตรงนี้เราพบ pain point หลายอย่างนะครับ pain point ในเรื่องของความสะดวกสบายนะครับเรื่องของ privacy ในเรื่องของความเป็นส่วนตัวฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องพัฒนาศูนย์ตรงนี้ให้มีความส่วนตัวเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเราจะให้ คนไข้รู้สึกสบายที่สุดในส่วนตรงนี้ และเนื่องในโอกาสที่เราเปิดศูนย์เนี่ยนะครับเราก็เลยเล็งเห็นความสำคัญของการคัดกรองของมะเร็งทั้งสองส่วนนี้ทั้งมะเร็งลำไส้และก็มะเร็งทางเดินอาหาร ในส่วนของทางเดินปัสสาวะนะครับ ก็งานนี้ก็เลยใช้โอกาสในส่วนของเอ่อ งานนี้เปิด กิจกรรมตรวจคัดกรอง ผู้ป่วยนะครับ เก้าสิบสาม รายร่วมกับโรงพยาบาลพันธมิตรของเรานะครับอย่างโรงพยาบาล จุฬาลงกรณ์ นะฮะและก็โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับในงานนี้เราก็เลยได้เชิญในส่วนของ โรงพยาบาลรามาธิบดีเข้ามามีส่วนร่วมกับเราครับก็เลยอยากจะเชิญอาจารย์ยุ้ยนะ อาจารย์อติพรซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาล รามาธิบดีนะครับได้ร่วมในการ ให้ข้อมูลกับพวกเราด้วยครับ
ค่ะ ค่ะก็ต้อง
ความร่วมมือในครั้งนี้เป็นไงบ้าง
ก็ต้องเรียนค่ะความร่วมมือครั้งนี้เป็นความร่วมมือที่ต่อยอดที่เราเป็นพันธมิตรกันนะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อประมาณปีสองห้าหกแปด
ระหว่างทางโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์กับ
ตอนต้นปีเนี่ย
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี
ก็บังเอิญบังเอิญคุณสมชายได้มาส่องกล้องเนี่ย
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็คุยข้อตกลงกันค่ะว่าเราจะมีความร่วมมือทางด้านทั้งวิชาการแล้วก็การบริการ
แล้วก็ตัดไอ้ตัวติ่งเนื้อออกไปเพราะมันไม่เป็นมะเร็ง นะครับ ดูนะฮะเพราะฉะนั้นมันมีความแตกต่างกันเยอะเลยนะครับอันนี้เนี่ยคุณ
โครงการก่อนหน้านี้เราร่วมมือกันในการพัฒนาศักยภาพและก็สมรรถนะของ
ทำได้ประมาณไม่ถึงชั่วโมงเสร็จนะครับชั่วโมงเวลาเตรียมตัวอาจจะอยู่ประมาณสักครึ่งวันนะครับแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บชีวิตเนี่ยมันเปลี่ยนไปเลยนะครับดังนั้นเนี่ย
พยาบาลนะคะระหว่าง สองคณะแพทย์แล้วก็ส่วนของโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ไปแล้วนะคะ โครงการนี้ก็เป็นโครงการดีๆอันหนึ่งที่เราเล็งเห็นประโยชน์ร่วมกันนะคะของการที่เราจะ
เรื่องนี้ มันก็เลยเป็นเรื่องสำคัญนะครับเช่นเดียวกับอีกหลายๆโรคเลยนะครับที่มีระยะเวลาในการป้องกันนะครับยกตัวอย่างเช่นมะเร็งปอดเป็นต้นนะครับเราพูดมะเร็งปอดเพราะว่าช่วงนี้พี
ทำโครงการถวายเป็นพระราชกุศล เพื่อคัดกรองโรคมะเร็งที่สำคัญก็คือมะเร็งลำไส้แล้วก็มะเร็งต่อมลูกหมากนะคะ
เอ็มสองจุดห้าเยอะเหลือเกินนะครับผมเองตอนนี้ก็ต้องอาศัยน้ำมะนาวเพราะว่าพี
ซึ่งในส่วนของทางโรงพยาบาลรามาธิบดีเองเนี่ยเราเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลเพราะฉะนั้นคนไข้บางส่วน
เอ็มสองจุดห้า เหมือนกันนะครับ เกือบเกือบจะแบบว่าไม่พูดแล้วเพราะว่าเสียงแหบไปก็
คุณคนทั้งหลายคงทราบนะคะ
นะเสียดายเราต้องการน้ำมะนาวนะครับ
คิวก็อาจจะยาวนานในส่วนที่คนไข้ที่มีความจำเป็นเช่น
ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราเกิดเจอแล้วเราก็ตัดออกก่อนนะครับก็จะป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้นะครับ
มีประวัติเสี่ยงหรือเริ่มมีอาการเบื้องต้นแล้ว การที่เรามีโครงการนี้ร่วมกันเนี่ยก็จะทำให้คนไข้เข้าถึง
ทีนี้ การดูแลสุขภาพเชิงป้องกันนะครับจริงๆก็มีตั้งหลายระยะเลยใช่ไหมครับตั้งแต่ก่อนเกิดโรคนะครับก่อนเกิดโรคก็คือว่าเราทราบว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ย
การคัดกรองได้รวดเร็วมากขึ้น ซึ่งโรคลักษณะนี้ค่ะถ้าเรา พบได้เร็วรักษาได้เร็วพยากรณ์โรคก็ดีมากๆเลยหรือบางครั้งก็อาจจะหายไปเลยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น
สาเหตุการเกิดก็มีหลายอย่าง ส่วนใหญ่ที่ค่อนข้างทราบกันแล้วก็ค่อนข้างชัดเจนก็คือทานพวกเนื้อนะครับแล้วก็รับประทานพวกผักอะไรต่างๆแล้วก็เป็นคนที่เครียดนะครับแล้วก็อาจจะมีรูปร่างด้วยต่างๆซึ่งพวกนี้ก็แก้ไขได้นะครับแต่บางทีแก้ไขแล้วเนี่ยนะครับมันก็อาจจะยังไม่สามารถป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับดังนั้นเนี่ยโรคที่มันไม่
ก็เลยคิดว่าเป็นโครงการที่เราอยากให้การ สนับสนุนซึ่งกันและกัน ในส่วนของการประชาสัมพันธ์ให้การเข้าถึงโครงการนี้เกิดขึ้น รวมถึงการ มีการร่วมมือกันทางด้านวิชาการหรือว่า พัฒนาทางด้านระบบบริการเพิ่มเติมต่อไปในอนาคตได้ค่ะ
ในส่วนของเอไอเนี่ย
รุนแรงโรคความรุนแรงของโรคนะแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายระยะยาวด้วยแล้วก็แทนที่จะเป็นมะเร็งเนี่ยเราให้เป็นมะเร็งคุณภาพชีวิตเราก็จะดีขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของความสำคัญของการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันนะครับ
ในยุคปัจจุบันเราคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเอ ไอ เข้ามามีบทบาทสำคัญยิ่งนะครับ ใน ในในส่วนนี้นะครับเราก็ได้นำเทคโนโลยีทางด้านเอไอเข้ามาช่วยในการตรวจวินิจฉัยเพื่อ
ซึ่ง ในทางเดินอาหารเราเนี่ย
ให้แพทย์นะครับสามารถตรวจวินิจฉัยได้แม่นยำมากขึ้นนะครับซึ่งในตรงนี้เราก็เลยคิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากขึ้น
มันก็จะมีการสองกล้องใช่ไหมครับ คนเราก็จะมีตั้งแต่ หลอดอาหารกระเพาะอาหารลำไส้เล็กแล้วก็ลำไส้ใหญ่ ในประเทศไทยเราเนี่ยมะเร็งทางเดินอาหารที่พบบ่อยที่สุดเนี่ย
คงไม่ใช่เฉพาะในส่วนของ ศูนย์นี้เท่านั้นนะครับเราคงพัฒนานำเอไอเทคโนโลยีเข้ามาช่วยแพทย์ในการ
คือมะเร็งกระเพาะ นะครับทีนี้ในมะเร็งอาหารที่พบในลำไส้ใหญ่ วิธีการตรวจเนี่ยสมัยแต่ก่อนเนี่ยท่านอาจจะได้ยินว่าเอ๊ะ endoscopy นะครับไปตรวจแน่เรื่องต่างๆพวกนั้นเนี่ยส่วนใหญ่คือเราจะเห็นโรคเป็นโรค
ตรวจวินิจฉัยในการรักษาในทุกๆสาขาซึ่งเราจะได้นำเสนอต่อๆไปครับ
นะครับแต่ถ้าเราส่องกล้องเนี่ยเราจะเห็นตั้งแต่โรคเป็น
แล้วความร่วมมือในศูนย์ไตอะครับเป็นยังไง
อ๋อในสำหรับในศูนย์ไตนะครับเราได้มีความร่วมมือเป็นพิเศษกับทาง
เล็กๆน้อยๆเลยที่ สามารถตัดออกทิ้งได้เพราะเห็นกับตาเราเลยถูกไหมครับหลายท่านก็อาจจะกลัวว่าโอ้ส่องกล้องเนี่ย
คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะโดยเฉพาะหน่วยโรคไตเข้ามาช่วยดูแลในเรื่องของการพัฒนาศูนย์ไต
ไม่ไหวนะครับดูแล้วแบบว่าน่ากลัวนะครับแต่จริงๆเนี่ยผมบอกว่าจริงๆบางครั้งเนี่ยอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนะครับ
นะครับ ศูนย์โรคไตของเราจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นโรงพยาบาลเอกชนแรกนะครับที่ทำการผ่าตัดเปลี่ยนไตครั้งแรกได้
หรืออีกอันนึงครับอุจจาระที่ท่านถ่ายออกมาเนี่ยนะครับ ถ้าถ่ายเนี่ยมันใหญ่กว่ากล้อง นะฮะ แล้วอาหารเนี่ยเข้าไปโดยที่ไม่มีตาด้วยนะคือแบบมันเป็นสภาวะแต่สมัยก็ไม่รู้นะครับของตอนนี้ไก่ทอดมันหมู
เมื่อ หลายสิบปีที่แล้ว นะครับแล้ววันนี้เราก็ยังคงดำรง ในส่วนของตรงนี้อยู่นะครับซึ่ง
หมูย่างมันที่ใหญ่ต่างๆนะครับแต่กล้องเนี่ยกล้องยังเล็กกว่านะครับกล้องของอุจจาระนะครับแล้วกล้องเนี่ย
การฟอกไตการดูแล รักษาโรคไตเราให้ความสำคัญกับผู้ป่วยมากนะครับเพราะว่าผู้ป่วยจะสามารถกลับไปดำรงชีวิต
ปกติก็คือกระเพาะอาหารแล้วก็เป็นลำไส้ใหญ่เพราะฉะนั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวมากเหมือนกับที่เราคิดนะครับ
ได้อย่าง ดีที่สุดดังนั้นเทคโนโลยีการ
ทีนี้การตรวจคัดกรองใน
ฟอกไตการล้างไตการดูแลไตในส่วนตรงนี้นะครับเราก็จะให้ความสำคัญในส่วนตรงนี้นะครับก็เริ่มต้นเนี่ยเราได้ความพันธมิตรอย่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับและต่อๆไปเราคงได้มีความร่วมมือกันในส่วนของทางรามาธิบดีร่วมด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เราคิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนโดยทั่วไปครับครับโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์เป็นโรงพยาบาล ไม่มุ่งไม่ได้เป็นโรงพยาบาลไม่ได้แสวงหากำไรนะครับเป็น non-profit private hospital นะไม่ได้มุ่งแสวงหากำไรเลยนะโรงพยาบาลเรามีจุดเด่นของเราตรงนี้เราเราก่อตั้งมาหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปีนะครับโดยความมุ่งมั่นที่จะดูแลผู้ป่วย ในสาม องค์ประกอบคือร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณนะครับซึ่งใน part ในในส่วนของจิตวิญญาณเนี่ยเราให้ความสำคัญมากเพราะว่า ผู้ป่วยจะเสียขวัญกำลังใจในขณะที่เจ็บป่วยนะครับเรา ฝึกอบรมคนของเราให้สามารถดูแลในส่วนตรงนี้นะครับฉะนั้นเนี่ย การที่ผู้ป่วยเข้ามาในส่วนของโรงพยาบาลเราเนี่ยเราก็ จะให้มีความรู้สึกว่ามีความอบอุ่นเหมือนกับ เป็นญาติมิตรเราบริการด้วยความรักความเมตตาในส่วนตรงนี้ครับฉะนั้นก็ ก็อยากฝากให้พวกเราเข้ามาลองสัมผัสเราอยากส่งมอบประสบการณ์สิ่งเหล่านี้ให้กับผู้ป่วยทุกๆท่านนะครับ